สวัสดีครับทุกคน นี่ก็อีกคลิปหนึ่งครับ ตอนเช้า ไป ผัดข้าวครับทุกคน ผัดข้าวให้เจ้านาย ตอนเช้า เจ้านาย เจ้านายรอกินแล้ว เจ้านายรอกินแต่เช้าเลย วันนี้เจ้านายก็จะได้กินข้าวผัดไข่ใส่หมูยอ ลูกน้องยังไม่ได้ทำกับข้าวตัวเอง วันนี้เราทำกับข้าวให้เจ้านายก่อน เพราะเจ้านายมา นอนรอกินแล้ว เนี่ย เจ้านาย อ่า วันนี้ก็เมนูของเจ้านายก็ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีกับข้าวก็ข้าวผัดไข่ ใส่หมูยอ รอก่อนนะครับเจ้านาย รอแป๊บหนึ่งครับ ข้าวสุกแล้ว รอให้มันเย็นก่อนนะ รอให้มันเย็นก่อนนะครับ เจ้านาย ได้ยินไหมเจ้านาย เจ้านายชิโร่ นี่เจ้านายบ่นแล้วครับ เจ้านายบ่นแล้วว่าหิวข้าว ทำอาหาร ช้า โอเค แล้วก็ วางลงให้มันเย็นก่อน เพราะเจ้านายกินร้อนไม่ได้ ไม่ชอบอาหารร้อน เจ้านายบ่น เจ้านายบ่น ว่าทำอาหารร้อน กินไม่ค่อยได้เลย รอก่อนนะครับ เจ้านาย รอแป๊บหนึ่งนะครับ เจ้านาย เดี๋ยวรอให้ข้าวเย็นก่อนนะครับ อย่าบ่นนะครับผม อย่าเพิ่งบ่นนะครับ รอให้ข้าวเย็นก่อนนะครับ รอข้าวเย็นก่อนนะครับ นี่ก็มาทำอาหารให้เจ้านายแต่เช้าเลย ก็ รอให้ อาหารเย็นก่อน เพราะว่าทำร้อนๆ รอก่อนครับเจ้านาย อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวข้าวร้อนอยู่ครับ เจ้านาย ทานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเจ้านายก็มาบ่นให้ผมอีก รอก่อนนะครับเจ้านาย เดี๋ยวรอให้ อาหารเย็นก่อนนะครับ รอให้อาหารเย็นก่อนนะครับ เจ้านาย เจ้านายจะไปเล่นก่อนไหมครับ เจ้านายจะไปเล่นข้างนอกก่อนไหมครับ เอาเจ้านายไม่ไป เจ้านายจะนอนรอเลย เจ้านายจะนอนรอเลย เจ้านายไม่ไปเล่นก่อนเหรอครับ ไม่ไปเล่นข้างนอกบ้านก่อนเหรอครับ เดี๋ยวเจ้านายรอใจเย็นๆหน่อยหน่อยนะครับ รอใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้อาหารเย็นก่อนนะครับ เพราะอาหารมันร้อนทำเสร็จใหม่ๆเลย เจ้านายไม่ไปเล่นก่อนเหรอครับ เจ้านายไม่ไปเล่นก่อนเหรอ เดี๋ยวรอให้อาหารมันเย็นก่อนนะ เดี๋ยวผมก็เร่งฝีมือแล้วสุดฝีมือแล้วเนี่ย น่าจะอร่อยอยู่ รอก่อนนะครับเจ้านาย เจ้านายไม่ไปเล่นหน้าบ้านก่อนเหรอ ไปเล่นหน้าบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวผม อาหารเย็นแล้วก็ จะไปเรียกมาทานข้าว เจ้านายทำไมต้องทำตาละห้อยแบบนั้น เจ้านายหิวข้าวเหรอครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมหาอาหารให้เจ้านายผมก่อน เจ้านายผมน่าจะ อาการหนักแล้วหิวข้าวจัด เดี๋ยวผมจะ ตกงาน เดี๋ยวผมก็ต้องจัดอาหารให้เจ้านายผมก่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ มาดู มาดูเมนูต่อไป จะมีอะไร